ครับเดี๋ยววันนี้ผมนะครับจะมาแนะนำเหรียญ ฆราวาสขมังเวทอีกท่านหนึ่งครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากแล้วก็เป็นที่นิยมเลยต้องบอกว่าโด่งดัง แล้วเป็นที่นิยมมากนะครับและตอนนี้โอ้โหผมว่าพีคเลยผมว่าช่วงนี้ท่านพีคที่สุดนะครับและผม นั่นก็คือเหรียญแป๊ะโรงสีแป๊ะโรงสีนี่ต้องบอกก่อนว่าผมเล่นตั้งแต่สมัยผมเล่นพระอยู่เยาวราชนะสมัยก่อนผมเล่นพระอยู่เยาวราชเนี่ยผมก็เล่นแล้วสมัยก่อนเหรียญท่านอันละพันกว่าบาทนะครับ1,700-800 1,000 1,000 กว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยเหรียญเนี่ย ขึ้นหลักแสนแล้วต้องบอกว่าเหรียญเป็นหลักแสนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการทำปลอมแปลงเยอะนะครับมีการทำปลอมแล้วมีหลายฝีมือเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาแนะนำท่านแล้วกันนะครับแนะนำท่านแบ่งปันความรู้ที่ผมพอมีอยู่บ้างให้ท่านแล้วกันนะครับแบ่งปันความรู้แล้วกันนะครับเหรียญแป๊ะโรงสีโง่เกมคอยนะครับก็คือเหรียญเขาเรียกเหรียญเซียนแปะแล้วเดี๋ยวนี้เขาเรียกเหรียญเซียนแป๊ะโรงสีนะครับอยู่ที่ปทุมธานีเหรียญนี้ เป็นเหรียญแพงนะครับและหายากนะครับเขาบอกว่าท่านเป็นอาจารย์ของ เจ้าสัวซีพีนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็บอกเจ้าสัวซีพีสร้างนะผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องข้อมูลนะแต่ ต้องบอกอย่างนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูแล้วกันผมเอาให้ดูแล้วผมแนะนำให้นะครับว่า เก๊แท้ดูยังไงนะครับเก๊แท้ยังไงแล้วก็ชี้ให้ท่านดูว่าเฮ้ยถ้ามีตรงนี้สามารถแท้ได้เลยนะครับพี่โทนลองสร้างเพจขึ้นมาใหม่สักเพจแล้วลองไปไลฟ์สดดูว่า จะขึ้นยอดหรือเปล่าเพจอื่นขึ้นนะของผมขึ้นนะ คือผมก็เอาอย่างนี้เอา Facebook ผมแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวผม พาไปดูเหรียญแป๊ะโรงสีแล้วกันรุ่นแรกนะครับ จริงๆแล้วเป็นรุ่นแรกนะปี19เหรียญหยดน้ำสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นรุ่นแรกแต่ว่าผมถามตอนนี้ผมถามสายตรงที่เขาเล่นแป๊ะโรงสีโดยตรงเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆได้ข้อมูลแล้วพี่อันเนี้ยเหรียญหยดน้ำนี่ออกปี23นะครับอันนี้ก็ลองไปค้นประวัติดูประวัติผมก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เนาะประวัติเรื่องประวัติแต่ผมรู้ว่าเขาเล่นกันมานานแล้ว สมัยก่อนผมก็ห้อยผมเคยห้อยท่านด้วยนะผมเคยห้อยพลาสติกนะโอเคครับเดี๋ยวผมพาดูกันแล้วกันนะครับพาดูกันแล้วกัน ตอนนี้ขึ้นแล้วอันนี้มันเป็น Facebook ส่วนตัวครับมันแชร์มาที่เพจครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตครับกับกล้องครับ เดี๋ยวแนะนำแล้วกันเนาะ โอเคครับ นี่นะครับคือเหรียญ แป๊ะโรงสีนะครับแป๊ะโรงสีเหรียญรุ่นแรกนะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเป็นรูปไข่ด้านหน้าก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับล้อมรอบอาแปะอยู่นะครับตรงนี้นะครับเขาเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งด้านหลังเขาจะเขียนว่าท่านอาจารย์โง่กิมโคย ฉลองอายุ79ปี9สิงหา19ปทุมธานีนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันฟ้าประทานพรนะครับที่เขาเรียกกันยันฟ้าประทานพรนะครับก็จริงๆแล้วเหรียญนี้สมัยก่อนไม่ได้แพงอะไรมากมายครับแต่ตอนหลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากก็ มีค่าราคาที่แพงมากขึ้นนะครับ ค่าราคาที่แพงมากขึ้น Facebook ใหม่ยอดจะขึ้นเฉพาะที่เป็นเพื่อนในเฟซที่เขาเข้ามาดูคนที่ FC กดติดตามสามารถโพสต์ได้แต่ไม่ขึ้นยอดคนดูครับผม อ๋อไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจเพจเฟซอื่นเขาก็ยังเป็นอยู่นะเขาก็ยังเป็นอยู่ อ่ะโอเคผมเริ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับเหรียญนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับ เหรียญนี้ยังบอกนะครับเหรียญนี้เนี่ยมีหลายหลายท่านนะครับก็เคยได้สอนไปแล้วหรือว่าได้ให้ดูไปแล้วนะครับแต่บางจุดนะครับผมมองว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ย ผมว่าไม่สามารถทำได้คุณดูตามผมนะ คุณดูตามผมแล้วเก็บไปต่อยอดนะครับโอเค เหรียญนี้นะครับเวลาเราหยิบขึ้นมานะครับเราจะดูเห็นผิวพรรณเหรียญเนี่ย จะไม่ได้เป็นลมดำนะครับ ถ้าภาษาเซียนเขาเรียกว่าลมน้ำตาล ลมน้ำตาลก็คือจะเหมือนเจริญพรบนจะเจริญพรล่างพูดผิดครับจะเหมือนลมน้ำตาลของเจริญพรล่างนะครับจะออกน้ำตาลม่วงๆนะครับเห็นไหมครับ จะไม่ลมดำนะครับเหรียญนี้จะต้องไม่ลมดำนะ จะลมน้ำตาลเขาเรียกว่าลมน้ำตาลคือจะออก จะออกแบบว่า ม่วงม่วงเป็นผิวม่วงม่วงลมน้ำตาลม่วงม่วงนะครับ เห็นไหมครับม่วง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 นะครับ นะครับของเก๊ส่วนมากจะเป็นลมดำนะครับเป็นลมดำนะครับถ้าเก๊ดีๆตัวดีๆเนี่ย ก็จะเป็นลมน้ำตาลก็มีแต่งให้เหมือนแต่ไม่เหมือนนะครับเราดูดีๆนะครับเห็นไหมมันจะออกม่วงๆคือเปลือกมังคุด น้ำตาลน้ำตาลแล้วจะเหลือบเปลือกมังคุดนะครับเห็นไหมครับ สิ่งแรกที่เหรียญนี้ผมจะหยิบให้จะบอกท่านนะครับ ท่านดูครับ ท่านดูนะครับเหรียญพวกนี้เนี่ยเหรียญอาแปะนี่นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นบนเหรียญเนี่ยคือหนึ่งเลยที่เราหยิบขึ้นมาแล้ว ความคมนะครับ สีเหมือนนวะผมจะบอกอีกนิดนึงเหรียญรุ่นนี้เนี่ยมีสร้างทั้งหมดนะครับทั้งหมด4เนื้อนะครับก็คือทองแดงลมดำ ทองแดงลมน้ำตาลเนี่ยครับเนื้อนวะเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับมีทั้งหมด4เนื้อนะครับแล้วผมเคยได้สัมผัสแล้วทุกเนื้อนะครับแม้กระทั่งทองคำนะครับทองคำสมัยก่อนพี่ออสได้มาแล้วต่อกันไม่ได้เสียนะตอนนั้นพี่ออสได้มาเหรียญหนึ่งก็ต่อกันไม่ได้เสียนะครับทองคำแต่นานแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะให้ท่านดูนะครับ คือท่านดูความคมก่อน ความคมเห็นไหมครับความคมลึกนะครับ แล้วเวลาเราหยิบมานะครับเราส่องไปที่จุดแรกเลยคุณหยิบเหรียญนี้ขึ้นมานะครับคุณส่องไปที่จุดแรกครับนี่นะครับพื้นเหรียญตรงนี้นะครับตรงเขาเรียกว่าหัวไหล่ของแปะเนี่ยหัวไหล่ของแปะมันจะมีเสี้ยนขึ้นแบบ เสี้ยนเป็นขนแมวยิบยิบเลยนะครับอันนี้เก๊ไม่มีนะครับเก๊ทำไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนผมเคยสอนปู่ทิมไปเห็นไหมครับ ข้างคอกับหัวไหล่เนี่ย เสี้ยนพวกนี้จะขึ้นแบบยิบยิบเลยนะครับ เห็นไหมครับเป็นเส้นสายฝนขนแมวนะครับ เห็นไหมครับ หัวไหล่นะครับเนี่ย ตั้งแต่หัวไหล่นะครับ ปากกา ตั้งแต่หัวไหล่นะครับไปถึงข้างแก้มถึงข้างหูนะครับมันจะมีเสี้ยนบนพื้นเหรียญตรงนี้ที่ละเอียดมากต้องบอกอย่างนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านดูนะครับผมให้ท่านดูนะครับ ผมให้ท่านดูครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เสี้ยนพวกนี้นะครับของเก๊นะครับอาจจะติดบ้างแต่ไม่คมแบบนี้นะครับ แล้วเส้นที่14นาฬิกา14นาฬิกาเส้นนี้นะครับนี่ครับ เส้นนี้ที่มันแตกเนี่ยครับมันแตกถึง14นาฬิกาเนี่ยตรงนี้ต้องคมและชัดมากนะครับ ต้องคมแล้วชัดมากนะครับ เห็นไหมครับ วิ่งมาเลยนะเห็นไหมแตกเป็นเส้นคู่มาเลยเห็นไหมครับ คมและชัดมากเห็นไหมครับ เห็นนะครับเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ให้ท่านเห็นชัดๆนะครับพยายามจะให้ท่านเห็นชัดๆนะครับท่านจะได้เข้าใจนะครับ14นาฬิกาคุณดูเนี่ย14นาฬิกาเห็นไหมครับ เห็นนะแตกเป็นเส้นคู่มาเลยครับ ตั้งแต่หูไปถึง14นาฬิกานะครับ เสร็จนะครับ นี่ครับ ข้างหูตรงนี้นะครับเส้นขนแมวที่จะขึ้นเนี่ย เส้นสายฝนนะผมเรียกว่าเส้นขนแมวแล้วกันมันขึ้นข้างหูไปถึงหัวตรงนี้นะครับตรงหัวแปะเลยนะครับตรงนี้ต้องคมมากนะครับ ต้องคมมากนะครับต้องบอกเลยว่าคมมากเก๊ยังไงก็ไม่คมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ คุณดูข้างหูนะครับข้างหูนะ ถึงหัวข้างบนเลยไหมครับ บนพื้นนะครับ เห็นไหมครับคมมากคมมากๆนะครับ คมมากๆนะครับ เสร็จครับคุณดูตรงนี้ครับ คุณดูตรงนี้ชัดๆนะ ตรงข้างหูใบหูตรงนี้นะครับ ตรงข้างใบหูตรงนี้นะครับ มันจะมีขีดขีดนึงที่คมมากขีดหนาๆผมให้ดู แหมมันไม่ชัดหรอตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับข้างหูครับคมมากเห็นไหมครับ เป็นขีดไรผมนะครับคมมากนะครับคมมากๆเลย ข้างหูนะครับข้างหูนะครับ โอเคนะครับ แล้วคุณดูในหูครับเหรียญนี้นะครับคุณดูในหู ในหูนี้นะครับในหูนี้ มันจะมีขีดขีดหนึ่งบางๆและคมกิ๊บเลยครับผมเคยส่องแล้วเก๊เนี่ยเก๊ฝีมือดีๆเนี่ยนะครับไม่ติดเส้นนี้ไม่ติด ข้างในนะครับข้างในนะครับข้างในจากเส้นใหญ่นะ มันมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งเห็นไหมครับแต่มันมีเส้นเล็กซ้อนอยู่ข้างใน นะครับ ข้างในหูเลยนะครับในหูนะครับไอ้ขีดข้างบนใหญ่ๆเนี่ยเก๊ติดนะครับแต่เส้นล่างลงไปครับเส้นล่างไม่ติดนะครับ เส้นล่างไม่ติดนะครับเส้นล่างไม่ติด เส้นในเนี้ย มันจะมีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งถูกไหมครับเส้นนี้เส้นใหญ่นะครับเส้นล่างข้างในตรงนี้ไม่ติดนะครับไม่ติด ต่อจากเส้นใหญ่นะครับต่อจากเส้นใหญ่ เห็นจุดเล็กๆไหมครับจุดเล็กๆมันจะมีเส้นอีกเส้นหนึ่ง บางเจี๊ยบแบบบางเจี๊ยบนะครับไม่ติดนะครับไม่ติดนะครับ เสร็จนะครับคุณมาดูครับ คุณดูตา คุณดูตรงตาท่านนะครับ คุณดูตรงตาท่าน เม็ดตาท่านนะครับแกะได้คมมากนะครับ แกะได้คมมากนะครับ แล้วขอบตานะครับด้านบนนี้นะครับ เปลือกตาด้านบนนะครับมันจะมีเส้นเป็นเส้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 นเปลือกตาคุณดูครับคุณดูเปลือกตา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับข้างบนนะครับข้างบนนะครับ มันจะเป็นเส้นเส้นเลยนะครับ อันนี้ของเก๊ทำไม่ได้นะครับเก๊ทำไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วในตา ของแปะนะครับหางตานะครับช่วงหางตาตรงพื้นนะครับมันจะมีขีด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 ตั้งๆนะครับตรงนี้ครับขีดขีดทั้งสองฝั่ง อ่ะ คุณดูครับ แหมมันนั่นไปนะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เป็นนะครับเห็นไหมครับขีดในตาเห็นไหมครับ คมมากเขาแกะพิมพ์ได้คมมากนะครับผมต้องบอกงี้นะครับว่าคนแกะพิมพ์เก่งมากนะครับ แล้วคมมากนะครับโอเคมาดูฝั่งนี้ต่อครับ หูฝั่งนี้นะครับ อันนี้ต้องขอบคุณน้องเบียร์นะครับบารมีปู่ทวดนะครับที่ ได้เอาเหรียญมาให้ผมนะครับได้เอาเหรียญมาให้ผมเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ คุณดูครับ เสี้ยนที่ผมบอกว่าฝั่งนู้นมีฝั่งนี้ก็มีนะครับ หัวไหล่นะครับคุณดูเสี้ยนหัวไหล่นะครับเห็นไหมครับ เสี้ยนบนหัวไหล่เนี่ยเก๊ทำไม่ได้นะครับเสี้ยนพวกนี้นะครับมันคมมากเห็นไหมครับ เก๊ทำไม่ได้นะครับ เก๊ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ข้างหูนี้นะครับ ข้างหูที่ท่านเห็นนี้นะครับข้างหูนะครับคุณสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้มันจะมีเสี้ยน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 เป็นบ้าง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 นะครับ ตั้งแต่ข้างล่างต้องแกะข้างแก้มไปถึงข้างบนเลยนะครับตั้งแต่ข้างแก้มไปถึงข้างบนเลยนะครับแล้วสึกยังไงก็ขึ้นนะครับไอเสี้ยนตัวเนี้ยไอบ้างบ้างเนี้ยนะครับ เนี่ยมัน เห็นไหมครับ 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 บ้าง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 ขีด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 เนี่ย สึกยังไงก็แล้วแต่นะครับพวกนี้ไม่หายไปนะครับ แล้วในหูนะครับในหูของแปะนะครับข้างนี้นะครับเวลาเราส่องเข้าไปนะครับมันจะเป็นมุมหักศอกแล้วมีมิติมาก นะครับ เห็นไหมครับ มันจะตัดเป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับแล้วก็มีมิติมากนะครับมีมิติมาก ขีดบ้างข้างหูอย่าลืมนะครับ ข้างหูอย่าลืมเส้นสายฝนบนพื้นเหรียญอย่าลืมนะครับ พวกนี้นะครับเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่สามารถดูได้นะครับ นำไปดูได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ใต้ใบหูจะมีติ่งเม็ดอยู่เม็ดหนึ่งเล็กๆผมให้ท่านดูนะครับมีเล็กๆอยู่เม็ดหนึ่ง อันนี้ก็ต้องคมนะครับ เก๊มีนะเก๊มีเก๊ติดนะแต่ว่าไม่คม แหมไม่ แหมกล้องมันเป็นอะไรเนี่ย เห็นไหมครับเม็ดเล็กๆนะครับใต้หูนะครับ โอเค นะครับ รายละเอียดตรงอื่นนะครับรายละเอียดตรงอื่นเนี่ย ก็ดูพื้นเหรียญดูตรงเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับช่วง ตรงเสื้อเนี่ยนะครับตรงเสื้อ แปะนี่ครับตรงเสื้อที่ท่านใส่นี่ครับคุณดูรายละเอียดนะมันจะมีเสี้ยนวิ่งเยอะๆนะครับ เสี้ยนนะครับต้องคมๆและเป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเสี้ยนจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วคมมาก เห็นไหมครับ ดูเสื้อนะครับเห็นไหม เวลาเราส่องกับเหลือบแสงนี่เห็นเลย เห็นไหมเสี้ยนต้องเป็นคมต้องคมแบบนี้นะเก๊ติดนะครับแต่เก๊ไม่คมนะครับเก๊ติดแต่เก๊ไม่คม ต้องบอกว่าเก๊เนี่ยติดนะครับเก๊นี่ถอดติดนะครับแต่เก๊ไม่คม นะครับ แล้วผมให้ดูนะครับให้ดูผิวรวมๆของเหรียญด้านหน้านะครับ คุณดูผิวนะครับผิวเนี่ยจะเหมือนหลวงปู่ทิมจะเหลือบม่วงๆนิดนึง เปลือกมังคุดครับเปลือกมังคุดสีเหมือนเปลือกมังคุดจะไม่ลมดำนะครับจะไม่ลมดำนะครับเห็นไหมครับ นะครับสีมันเปลือกมังคุดนะครับ เสี้ยนบนเหรียญเยอะๆนะครับเสี้ยนบนเหรียญเนี่ยเยอะๆนะครับเต็มเลยนะครับ คมนะครับคมมากนะครับ ตอนนี้เราดูข้างหลังครับ ดูข้างหลังครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับเราสังเกตนะครับ ด้านหลังเราสังเกตนะครับ สังเกตดีๆก็คือ ด้านหลังเนี่ยจะมีความคม นะครับ ตัวตัดหน่อยครับพี่รีบนะครับรีบต้องรอครับต้องรอก่อนนะครับ ต้องรอตัวตัดมันต้องมีอยู่แล้วพระเหรียญมันต้องมีตัวตัดแต่คุณต้องรอครับผมสอนหน้ากับหลังอยู่นะครับผมแบ่งปันหน้ากับหลังอยู่ครับถ้าท่านจะดูตัวตัดท่านต้องไปซื้อของท่านมาดูเองนะครับ โอเคถ้าไม่ซื้อมาดูเองรอแล้วกันครับ นี่นะครับ นี่คือ รายละเอียดท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับฉลองอายุ79ปี9สิงหา19ปทุมธานี นะครับ และข้างหลังก็จะเป็นยันฟ้าประทานพรเราสังเกตง่ายๆ ที่ผมบอกไปแล้วเหรียญรุ่นนี้จะเป็นลมสีนี้นะครับน้ำตาล อมม่วงเปลือกมังคุด นะครับน้ำตาลและผิวประหลอดม่วงเนี่ยมันจะอมม่วงๆนิดๆนะครับเปลือกมังคุด นะครับ เราดูนี้ครับ เราดู ตัวหนังสือที่แกะ ตัวหนังสือที่แกะทุกตัวนะครับจะเหมือนตัวหนอนเห็นไหมครับมันจะย่นๆแต่เก๊มันก็มีนะครับ เก๊มันก็ย่นแบบนี้นะครับ นะครับ เก๊มันก็ย่นแบบนี้นะครับเก๊ก็ถอดติดนะครับแต่ที่ผมเคยบอกทุกครั้งนะครับเหรียญนะครับถ้าเราหยิบมาส่องแล้ว มันเกิดการปั๊มซ้อนหรือปั๊มขยับ ส่วนมากนะครับ ไม่ลมดำเหรียญนี้ไม่ลมดำครับต้องลมน้ำตาลครับไม่ลมดำลมดำส่วนมากผมที่เห็นมาไม่แท้นะครับ หนึ่งไม่แท้สองลมใหม่นะครับ เหรียญทุกเหรียญนะครับที่ผมบอกว่าถ้าปั๊มแล้วขยับนะครับผมดูผมให้ดูรอยขยับนะครับโอกาสแท้สูงนะครับคุณเห็นไหมครับมันมีรอยขยับเห็นไหมครับ เห็นไหม เนี่ยรอยมันขยับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับรอยขยับเนี่ยครับ มันขยับเห็นไหมครับ ปั๊มแล้วขยับ คือพวกนี้มันเกิดจากการกระแทกบล็อกนะครับแล้วมันขยับนะครับ ถ้าเกิดรอยขยับอย่างนี้โอกาสแท้สูงนะครับเพราะว่าคนทำเก๊เนี่ยเขาจะไม่เอาเหรียญที่มีตำหนิการขยับแบบนี้ไปถอดเพราะว่าถ้าถอดแล้วมันจะติดเหมือนกันหมดนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้ามันขยับอย่างนี้โอกาสแท้สูงนะครับโอกาสแท้สูงเลยนะครับ แล้วตัวหนังสือคุณดูดีๆเขาแกะได้คมมากนะครับ แกะได้คมมากนะครับ หลายๆคนบอกว่า มีคนบอกผมว่า เมื่อก่อนผมเคยถามใครนะเน่งลานโพพี่เน่งบอกผมบอกว่าเฮ้ยโทนถ้าเกิดว่า เลข7เนี่ยมันแบนนะครับพวกนี้เป็นเก๊เก่าหมดนะครับแต่ผมเชื่อว่าตัวแท้คงจะมีแต่คงจะมีอันเดียวนะครับนอกนั้นก็คงจะเก๊หมดแหละปลายเลข7นี่ถ้าแบนๆเนี่ยเก๊เลยนะครับ คุณดูนะครับ เพราะแท้มันต้องมีแค่อันเดียวนะครับไอ้ปลายเลข7ตรงเนี้ยแบนๆเนี่ยส่วนมากเก๊หมดนะครับ อันนี้แท้นะครับอันนี้แท้ไม่แบนนะครับแต่ถ้าเป็นแบนบี้บี้เนี่ย7ตัวเนี้ยถ้าเลข7ตัวนี้ หางเลข7ตัวเนี้ย เนี่ยครับ หางปลายเลข7ตัวนี้ถ้าบี้นะครับส่วนมากเก๊นะครับส่วนมากจะเก๊นะครับส่วนมากจะเก๊นะครับอันนี้ไม่บี้นะครับ อันนั้นมันเก๊เก่านะครับแต่เก๊ใหม่มันคงไม่บี้แล้วล่ะนะครับมันคงพัฒนาแล้วนะครับบางท่านบอกว่าดูตรงปทุมธานีนะครับหลายๆเพื่อนเพื่อนหลายๆคน บอกว่าดูตรงปทุมธานีมันจะมีร่องนะครับมันจะมีร่องลงไปนะครับผมเชื่อว่าก็เป็นหลักเป็น ดูได้นะจริงๆแล้วดูได้นะใช้หลักในการดูได้นะครับเป็นร่องเงี้ยเห็นไหมครับเห็นไหม แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตก็ถอดได้นะครับเพราะรอยนี้เนี่ยมันเป็นรอยเขาเรียกว่า เป็นรอยในบล็อกมันสามารถถอดได้ผมเชื่อแบบนั้นเขาบอกว่าดูได้นะครับแต่ผม ก็ดูประกอบแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็ดูประกอบแล้วกันไอ้ร่องตรงปทุมธานีเนี่ยเขาบอกถ้ามีร่องนี้แท้เลยนะครับผมเชื่อว่าอนาคตในคนทำเกมมันก็ทำได้นะ ผมเชื่อแบบนั้นนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับเนี่ยร่องตรงเนี้ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามีร่องนี้แท้เลยนะครับคือของแท้ทุกอันมันก็มีแหละนะแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตของเก๊มันก็น่าจะทำได้นะครับ โอเคก็ดูประกอบแล้วกันเอาไว้ดูประกอบนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะให้ดูนะครับสิ่งที่ผมจะให้ดูเนี่ยผมเชื่อว่าเก๊ทำไม่ได้คุณดูตรงนี้ครับ เราจะเริ่มค่อยๆเข้าจุดจ่ายตังค์นะครับ คุณดูปิ้นตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับขอบตรงนี้ปิ้น ตั้งเลยนะครับ เป็นแท่ง นะครับปิ้นตั้งเป็นแท่งนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูปิ้นตรงนี้ครับ ดูปิ้นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับปิ้นตรงนี้ครับเห็นไหม ปิ้นตรงนี้ครับ ขอบบนครับ ตั้งแบบนี้นะครับอันนี้เก๊ทำไม่ได้แน่นอนนะครับเก๊ทำไม่ได้แน่นอนนะครับ พี่ครับหนังสือลึกลับออกวางขายหรือยังครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำครับคุณต้องไปถามคนทำครับ ผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ เสร็จแล้วนะครับคุณดูหูเจาะคุณดูหูเจาะอันนี้เจาะธรรมชาตินะครับ เจาะธรรมชาติ นี่คือความเป็นธรรมชาติของหูเจาะเหรียญนะครับ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเก๊ทำไม่ได้นะครับ รอยปิ้นนะครับรอยปิ้นด้านบนนะครับ รอยปิ้นด้านบนนี้นะครับเก๊ทำไม่ได้แน่นอนนะครับไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็หูนะครับหูการเจาะเหรียญต้องธรรมชาติแบบนี้นะครับ โอเคและอีกรอยหนึ่งครับผมจะให้ดู นะครับ คุณดูนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าทำไม่ได้ คุณดูเหรียญนะครับ คุณดูมุมล่างนะครับตรงที่เขียนว่า9สิงหา 9 สิงหา19คุณดูนะครับ ตรงนี้จะมีรอยปิ้นและผมเห็นเป็นทุกเหรียญ เนี่ยครับ เนี่ยปิ้นตัวนี้ ปิ้นล่างกับปิ้นบนครับ อันนี้เก๊ทำไม่ได้แน่นะครับ ปิ้นแบบนี้ทำไม่ได้แน่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นปิ้นไหม เนี่ย ตั้งแต่79เลยนะครับ79มาเนี่ย ปิ้นนะครับแล้วติ่งใหญ่สุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ติ่งใหญ่สุดมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับนี่ครับแถบนี้ครับทั้งหมดเลยนะครับ คุณดูนะครับนี่เห็นไหมครับ เห็นปิ้นนี้นะ เห็นปิ้นนี้นะครับ โอเคเห็นไหมครับ เห็นไหมครับปิ้นล่างปิ้นบนผมเชื่อว่าทำไม่ได้แน่นอน นะครับนี่ครับปิ้นล่างอันนี้ปิ้นล่างนะครับอันนี้ปิ้นบน เห็นไหมครับอันนี้ปิ้นบนนะครับอันนี้ปิ้นล่างครับ ปิ้นล่างกับปิ้นบนนะครับด้วยเบสิกเหรียญผมเชื่อว่าทำไม่ได้นะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์นะครับ หันหน้าเหรียญอาแปะเข้าตัวนะครับ หันหน้าเข้าตัวเรานะครับเหรียญอาแปะหันหน้าเข้าตัวเรานะครับแล้วพลิกครับ พลิกครับ ดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดสำคัญที่สุดครับ ตรงนี้จะมีสองร่อง สองขีดใหญ่ โอเคไหมครับ นี่คือร่องตัวตัดขีดใหญ่ครับสองขีดเห็นไหมครับ ถ้ามีสองขีดนี้ครับฟักตังจ่ายครับอย่ารอครับเดี๋ยวเจ้าของวิ่งครับ นะครับ ฟักตังจ่ายครับ ถ้าเจ้าของบอกว่าเอา 5,000 ฟักตังจ่ายครับถ้ามีสองร่องนี้ เดี๋ยวเจ้าของวิ่งครับ เห็นไหมครับ เห็นนะ อันนี้สำคัญสุดนะครับ อันนี้สำคัญสุดนะครับ โอเค เห็นนะครับเห็นนะ ฟักตังจ่ายครับ เห็นไหมครับร่องตัวตัดครับ เห็นไหมครับ เห็นนะ หันหน้าแปะเข้าตัวหันหน้าเหรียญเข้าตัวนะครับแล้วพลิกมาปุ๊บนะครับ มีร่องขีดสองขีด นี่ครับ สองร่องนี้ แท้เลยนะครับ ร่องตัวตัดเนี่ยครับต้องบอกงี้นะครับ เหรียญแปะเป็นเหรียญที่มีร่องตรงกลางตรงนี้นะครับเหรียญแปะจะไม่ตัดแบบขาดไปเลยแบบนั้นนะครับคือขาดเลยแต่จะมีร่องตรงกลางนะครับ จะมีร่องนะครับจะเป็นร่องนะครับจะเว้าลงไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับจะเว้าลงไป เห็นไหมครับมันจะเป็นแอ่งกระทะนิดนึงครับ แต่สองร่องนี้สำคัญนะครับ ดูที่อีกที่หนึ่งครับอันนี้ผมเชื่อว่าทำไม่ได้นะครับคุณดูที่ขีดที่หู ตรงนี้นะครับข้างบน หูเหรียญ แถมให้ครับ นี่ครับ หูเหรียญนะครับจะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งข้างบน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ ถ้ามีแท้เลยนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ยิ่งกว่าจะต้องจ่ายตังค์อีกครับขีดนี้ครับนะครับแล้วก็ บาเหรียญ บาเหรียญครับ ตรงนี้นะครับ มันจะหนาและขยับมันถึงเกิดรอยปิ้น ตรงนี้นะครับ จำแม่นๆนะครับบ่าเหรียญ มันจะหนากว่านะครับมันจะนูนกว่าแล้วมันจะขยับนิดนึงมันเลยเกิดรอยปิ้นนะครับ นะครับ ขีดเหรียญบนนี่อย่าลืมนะ ข้างบนนะครับข้างๆมาดูอีกฝั่งหนึ่ง มีเหมือนกันมีร่องรอยขีดๆเหมือนกันแต่ให้จำง่ายๆด้านหนึ่งตัวตัดจะเป็นประมาณนี้ผมให้ดูตัวตัดโดยรอบแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ผมให้ดูตัวตัดโดยรอบแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมที่ผมบอกว่ามันเกิดรอยปิ้นเนี่ย รอยปิ้นนี้ทำไม่ได้ครับโอ้ข้างล่างมีอีก2ขีดนะแถมให้เห็นไหม เห็นไหม มีอีก2ขีดไหม แต่ผมไม่ได้ดูนะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เนี่ย2ขีดนี่ก็ใช้ในการพิจารณาได้นะ โอเคนี่คือตัวตัดนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ จับมา จับเหรียญมานะครับมีขีดนี้ครับ2ขีดแท้เลยนะครับดูหูบนครับมีขีดนี้ขีดหนึ่งแท้เลยครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับดูโดยรวมดูหน้า ดูหลัง ดูปิ้นล่างบนนะครับดูข้าง ขีด2ขีดข้างบนอีกขีดหนึ่ง นะครับผิวลมน้ำตาลนะครับสรุปได้ง่ายๆว่าเล่นง่ายมากนะครับเล่นง่ายมากเหรียญนี้สนทนาหลักแสนนะครับหลักแสนต้องขอขอบคุณนะครับคุณเบียร์บารมีปู่ทิมปู่ทวดปู่ทิมนะครับแล้วก็ คุณอ๊อฟนะครับคุณอ๊อฟนะครับเล่นสายตรงแปะโรงสีนะครับที่เอื้อเฟื้อเหรียญมาให้ เอื้อเฟื้อเหรียญมาให้นะครับในการพิจารณานะครับเอื้อเฟื้อเหรียญมาให้ในการพิจารณานะครับแล้วก็มาบอกเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาเหรียญรุ่น2ที่เป็นหยดน้ำนะครับ มาให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอาเหรียญปี19รุ่นแรกไปดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญหยดน้ำเพราะตอนนี้เก๊ระบาดเยอะมาก โอเคครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านครับวันนี้ผมโทนบางแคนครับก็ขอบารมีอาแปะนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านทุกท่านครับจงร่ำรวยนะครับใครแชร์ขอให้รวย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 เหมือนลูกศิษย์อาแปะทุกท่านครับวันนี้โทนบางแคไปก่อนครับสวัสดีครับ